สวัสดีพี่น้องชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรม แล้วก็สิ่งที่พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับควรจะรู้ควรจะทราบนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆน้องท่านใดที่อยากจะเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรงมาสเคหรือจะเป็นพาร์ทต่างๆแพ็คต่างๆนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะแอด ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะขออนุญาตพูดถึงในส่วนของกิจกรรมฮีโร่นะครับมีพี่ๆน้องๆนะครับถามกันมานะครับในส่วนของกิจกรรมหน้าสุดท้ายนะครับ นี่เลยหน้านี้เลยนะครับผมนะ ก็หลายๆคนนะครับทำกิจกรรมครบหมดแล้วแล้วก็แลกแต้มกิจกรรมครบหมดแล้วนะแต่ว่าไม่สามารถรับของรางวัลได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นจากการบั๊กหรือเปล่านะครับนะ อันดับแรกถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับคือ สำหรับคนที่ล็อกอิน Facebook ไว้นะครับหรือจะเป็นล็อกอินต่างๆนะครับที่ล็อกอินไว้แบบเรียบร้อยหมดแล้วนะให้ลบเกมก่อนก็ได้นะครับลบเกมก่อนนะครับนะ อันนี้จริงๆแล้วสมควรไหม ที่จะต้องลบเกม มันอาจจะไม่ต้องจำเป็นนะครับไม่อาจจะไม่ต้องจำเป็นนะเพราะว่าเราไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดการบั๊กหรือเปล่านะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับไม่สามารถรับของรางวัลตรงนี้ได้นะอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถ ทำกิจกรรมครบหมดแล้วแล้วก็รับของรางวัลได้แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันมาหน่อยนะแชร์ความรู้กันไปหน่อยนะครับนะว่าต้องทำยังไงนะในส่วนของคนที่ไม่ได้รับกิจกรรมในส่วนของตรงนี้นะครับนะ โอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ทำกิจกรรมหน้าสุดท้ายหรือว่าจะเป็นหน้าต่างๆนะครับทำครบหมดแล้วแต่ว่าไม่สามารถรับของรางวัลได้นะอันนี้ต้อง ลองแลกเปลี่ยนความรู้นะครับลองคอมเมนต์บอกต่อๆกันไปหน่อยนะครับว่าทำไมถึงรับไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็ทำยังไงถึงจะรับได้นะครับลองคอมเมนต์มาหน่อยนะมันบั๊กหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่า ผมเองนะทำกิจกรรมครบหมดแล้วนะครับนะแต่กิจกรรมฮีโร่นะครับมันยังไม่ได้หายไปนะครับมันยังให้ทำต่อนะครับนะสำหรับคนที่ทำไม่หมดนะครับนะหรือทำไม่ครบนะครับผม โอเคนะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะลบเกมนะครับก็ลบเกมแล้วก็โหลดเข้ามาใหม่แล้วก็ใส่ เป็นปีคศมั้งนะคศแล้วก็เป็น เดือนเกิดของเรานะครับนะก็หลังจากนั้นก็ล็อกอินเข้าได้ปกตินะครับนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ID หลักทั้ง ID หลักแล้วก็ ID รองนะครับเป็นเหมือนกันนะครับเด้งออกนะครับไม่สามารถเข้าเกมได้นะเพิ่งเป็นนะครับเมื่อเช้านี้ก็เป็นนะครับนะเมื่อเช้าก็เพิ่งลบแล้วก็โหลดเข้าใหม่นะครับนะก็ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมนะโอเคครับก็เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงกิจกรรมล่าสุดกันก่อนเลยนะครับผมนะมาที่โลกคู่ขนานนะครับโลกคู่ขนานนะครับ หลายคนนะครับยังสงสัยแล้วก็ยังสับสนนะครับว่าเราสามารถรับนักเตะครบทั้งหมด3คนได้เลยหรือไม่นะครับนะผมอยากจะบอกนะครับว่าเราได้ทั้งหมด3คนครับสังเกตนะ ผมเลือกตำแหน่ง CAM นะครับ ผมเลือกตำแหน่ง CAM นะแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆนะครับยังสามารถใช้ตั๋วในการแลกได้นะครับนะยังสามารถใช้ตั๋วในการแลกได้ซึ่งก็แน่นอนนะครับมันรับได้ทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับ3ตัวด้วยกันผมเข้าไปดูรายละเอียดของต่างประเทศนะครับใน Twitter นะครับเขา พูดว่านะครับนักเตะ3ตัวนี้สามารถเอามาตีบวกกันได้หรือไม่นะครับนะอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะสามารถตีบวกได้หรือไม่นะครับนะแต่จริงๆแล้วมันไม่น่าจะได้นะครับเพราะหนึ่งเลยนะครับมันเป็นตัวตัวเดียวกันก็จริงครับแต่ว่ามันคนละตำแหน่งนะครับนะมันคนละตำแหน่งอาจจะตีบวกกันไม่ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องใช้มัสเคตีบวกอย่างเดียวนะครับผมนะสำหรับนักเตะ3ตัวนะครับนะหรือใครจะเลือกเป็นซิโก้นะครับนะหรือใครจะไปเลือกเป็น ฟานิสตรอยนะครับผมนะอ่ะก็แล้วแต่นะครับหลายคนอาจจะเลือกนะครับหลายคนอาจจะเลือกเป็นซิโก้นะครับนะ โอเคนะครับก็เอาเป็นว่านะครับตรงนี้เราได้รับทั้งหมด3ตัวนะครับ3ตัวทุกคนได้เหมือนกันนะครับนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับเกี่ยวกับหน้าแลกเปลี่ยนกันแล้วกันครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตพูดไว้ก่อนนะครับเนื้อหาใน EP นี้นะอาจจะมีการคาดการณ์แล้วก็การวิเคราะห์ในบางส่วนนะอาจจะมีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องทุกคนนะโปรดดูแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับ นักเตะโมเมนตัมนะครับนะในหน้าดวลแข้งนี้นะครับผมนะสำหรับคนที่แลกเปลี่ยนไปนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้ดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แลกเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับก็ เท่าที่ดูแล้วนะครับจะเห็นนะครับมีนักเตะอาร์เซนอลนักเตะแมนซีนักเตะดอร์ทมุนด์แล้วก็นักเตะเปเชนะครับนะมันจะขึ้นว่าบวก1บวก2นะครับนะ ของอาร์เซนอลนะครับขึ้นบวก1ของแมนซีขึ้นบวก1ของดอร์ทมุนด์ขึ้นบวก2ของ เปเชขึ้นบวก2นะครับคือนักเตะ ที่เป็นในสโมสรนี้นะครับจะอัพ OVR นะครับจะอัพ OVR นะครับผมนะก็ตามที่มันบวกเลยนะครับนะสำหรับคนที่มีหรือสำหรับคนที่แลกไปนะครับนะก็เอาเป็นว่านะครับนักเตะพวกนี้จะอัพ OVR ขึ้นไปนะครับนะ เดี๋ยวพี่ๆน้องหลายคนนะครับจะถามเข้ามาอีกว่าเอาข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับ อันนี้ต้องเข้าไปดูในหน้า FIFA Render นะครับผมนะเข้าไปดูได้เลยนะครับ ในส่วนของเรื่องการ์ดนักเตะต่างๆนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่ามันบวกจริงไหมนะครับ เพราะว่าในนั้นนะมันบวกนะ แต่ว่าเท่าที่เราดูนะครับ การ์ดนักเตะในนี้มันไม่มีให้เราดูนะครับ มันไม่มีให้เราดู อ่ะเป็นไปได้เหมือนกันว่าวันข้างหน้านะครับ มันจะมีเข้ามานะครับ มันจะมีเข้ามานะ แต่ในส่วนของนักเตะแมนซีนักเตะอาร์เซนอลนักเตะดอร์ทมุนด์เปเชอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่แลกไปนะครับนะ ก็ถือว่า OVR มันจะขยับนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับมาที่หน้านี้กันเลยนะครับผมนะ อ่ะ หลายคนนะครับถามเข้ามาว่าหน้าแลกเปลี่ยนจะกลับเข้ามาหรือไม่นะครับผมสังเกตดูนะครับ ตอนนี้มันเอาหน้าแลกเปลี่ยนไอคอนเข้ามาแล้วนะครับนะก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับว่าหน้าแลกเปลี่ยน ผมคิดว่า 93 94 ไม่น่าจะมีต่อไปคงจะเป็น 95 แล้วก็ 96 97 นะครับ อาจจะเป็นอยู่แค่นี้นะครับนะอาจจะเป็นอยู่แค่นี้นะครับนะเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับ OVR 93 94 คนก็ไม่ค่อยนิยมใช้แล้วด้วยนะครับ หลายตัวล้นตลาดนะครับ หลายตัวล้นตลาดนะสำหรับคนที่มีอยู่ในทีมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปแลกเงินนะครับ เก็บไว้อยู่ในทีมได้เลยยาวๆนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะเอาหน้าแลกเปลี่ยนเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผมนะ เท่าที่ผมสันนิษฐานก็แล้วกันนะครับ เป็นสันนิษฐานของผมนะครับผมนะ มันเอานักเตะไอคอนเข้ามาแล้วนะครับ หน้าแลกเปลี่ยนปกติต้องตามเข้ามาแน่นอนนะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับ ต้องใช้แน่นอนนะครับ ก็เอาเป็นว่านะสำหรับคนที่เก็บตัวไหลไว้นะครับ ไม่ต้องขายไม่ต้องเอาไปแลกเปลี่ยนหรือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เก็บไว้ในทีมไว้แบบยาวๆได้เลยนะครับนะ เป็นการเก็บการดองนักเตะนะครับนะระยะยาวนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าใครจะมาบอกว่าเราเจ๊งไม่เจ๊งนะครับนะ เราเป็นสายนักลงทุนนะครับ เรารู้ดีอยู่แล้วนะ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะครับ ลงทุนแต่พอควรนะครับ ลงทุนแต่พอควรไม่ใช่ว่าเรามี 100M 200M เราลงทุนไปหมดเลยนะครับนะ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ลงทุนแต่พอควรนะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปนะครับ มีหน้าไหนนะ อ่ะ หน้านี้เป็นหน้าของฟานบัตเทนนะครับฟานบัตเทนนะสำหรับคนที่อยากจะแลกเปลี่ยนก็สามารถแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ต้องเข้าไปดูในส่วนของเรื่องตัวไหลนะ อันนี้ผมไม่ได้ขอพูดเรื่องตัวไหลนะ แต่ว่าผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็นะครับตอนนี้หน้าแลกเปลี่ยนที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะ คือมันเป็นจอร์จเบสนะครับที่เป็นการ์ดนักเตะเข้ามาแล้วนะ OVR 92 นะครับจอร์จเบสนะ ตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นซื้อขายไม่ได้นะ ซึ่งโอกาสที่จะเป็นหน้าแลกเปลี่ยนนะครับ โอกาสสูงมากๆนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าหน้าแลกเปลี่ยนต่อไปนะครับ จะเป็นจอร์จเบสนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับ สามารถแลกได้เลยนะครับ สามารถรอแลกได้เลยนะครับนะ ในส่วนของเรื่อง หน้าแลกเปลี่ยนนะครับผมจอร์จเบสนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปอ่ะ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนักเตะพวกนี้นะครับนะที่หลายๆคนแลกไปนะครับแล้วก็มันมีตัวซื้อขายอยู่ในตลาดนะครับผมนะ เป็นนักเตะ เขาเรียกว่าอะไรนักเตะประจำสัปดาห์เหรอหรือว่าประจำเดือนหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ ต่างประเทศนะครับได้ปล่อยรูปภาพนะครับของการ์ดนักเตะนะครับ อีซักนะครับอีซักนะใครรออีซักอยู่นะครับนะซึ่งเป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าอีซักนะครับจะมาในหน้าแลกเปลี่ยนนี้นะครับนะเป็นไปได้สูงนะครับนะเป็นไปได้สูงนะครับนะซึ่งถ้าถูกหรือไม่ถูกยังไงก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงข้อมูลนะครับต่างประเทศเขาปล่อยออกมาเนาะเราก็เพียงแต่ว่าเอามาทำคลิปแล้วก็เอาเป็นว่าเป็นการแนะนำก็แล้วกันใครที่รออีซักอยู่นะครับนะสามารถมาแลกเปลี่ยนได้นะแต่ว่าในต่างประเทศนะครับเขาได้วิเคราะห์มาต่างๆนานานะว่า เป็นไปได้ไหมที่อีซักจะมาเป็น OVR 90 หรือ 91 หรือ 92 นะครับที่ไม่ใช่ OVR 89 นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเอา OVR 89 มานะครับซึ่งมันก็ไม่เปลืองมัสเคนะครับ มันใช้ดูเด็กนะครับตีบวกมันก็จะสบายกว่านะครับผมนะอีซักก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆนะครับผมไซส์5 ขว 5ด้วยนะครับก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับนะ ผมเข้าไปดูในส่วนของการ์ดนักเตะแล้วนะครับการ์ดนักเตะยังไม่เข้านะครับการ์ดนักเตะยังไม่เข้านะแต่ว่าคนที่ปล่อยรูปภาพออกมาเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหาข้อมูลมาจากไหนเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเหมือนกันนะครับว่าข้อมูลนี้เขาได้มาอย่างไงนะครับผมนะใน สำหรับหน้าแลกเปลี่ยนของอีซักนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ เนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับก็ลองสามารถมาสุ่มได้นะครับนะเนี่ยเป็นการ์ดนักเตะ OVR 89ถึง92อ่ะเดี๋ยวผมแลกให้ดูกันแล้วกันนะครับ1ครั้งก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าจะได้ใครนะครับอ่ะแต่เพื่อเปิดไปเลยนะครับผม Walk มาแล้วครับ สเปนครับ CM OVR 89 นะครับ ค่าพลังข้างในเป็นยังไงเอ่ย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคได้ OVR 89 นะครับก็ถามว่าคุ้มไหมนะครับ ก็ไม่คุ้มนะครับไม่รู้จะแลกไปทำไมนะครับนะไม่รู้จะแลกไปทำไมนะครับผมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับข้อมูลใน EP นี้นะครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับนะก็อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมพาร์ทเติม FC Point นะครับนะต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ อ่ะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ